สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเอมมิกาลำเพลิน Official นะคะ
แต่ยังมาอย่าน้ำคือข่อยจังสี่ดิ
ฮะ
จะมาเคลียร์ได้สิดิ
เพชร นี่ค่ะ กินบักม่วงกินไปแล้วสองถุง หาสปอนเซอร์ถุงที่สามที่สี่
พี่โอม
ไปยังก็ พี่โอมกินผัดกะเพรา
เขาไปกินกับมานะมา เขาไปกินกับน้องมานะหาน้องมานะอีหยังกับต้องที่น้องมานะก็ว่าเข้าใจ
ไปเบิง
น้องสวยมาท่านนี่เฟียจะซื้อได้น้องสวยโทษเอง
ไปกินกันไปกินกันมาเหรอไปกินกันมาเหรอ
เดียว
ไปกินข้าวมาครับ
บ่รู้มันไปกินเขาได้ทุกเดียวเขาอื่นได้เลยเพิ่นอื่นเพิ่นเอง
อีหยังนี่
บ่แล้วดอก
ยูทูบเบอร์
แม
คลิปมือสวายอันอับอยู่
่
อัพแล้ว
ลูกเสียคิดเห็นเฮานั่นเด้อไปคออื่นเพิ่นน่ะนะ
พ่อแล้วมาเนี่ย
ปะปาลาตีมาแล้วสวยเมื่อนี้ดังแน่นอนจะได้กระดัง
เดี๋ยวสิไปหับเอา สัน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 เลิกซ้อมเร็วเด้
ไปข้าวอะไรยังบ่
เอาสวัสดีหรือยัง
ด่า
นกมือสวัสดีหรือยัง
ออกกล้องห้ามด่า
ไม่ด่าค่ะ ไม่มีด่า
อย่าขายกันด้วย อย่าขายกัน
เอาไปใช้อยู่บัดนี้ลูกสาวบัดนี้
เอา
เนี่ยคือคือเปียกกันมาดี
อะลูกสาวสิกลับบ้านแล้วลูกสาวบ่เต้น
เอาเป็นยัง
เอา
อะว่าเต้นบ่ไหวพะนะอะมาได้สองมือเต้นบ่ไหวพะนะ
พึ่งหัวาอยู่ภูพานกันอยู่บ้านใดเนาะ
เอ้า
อยู่เอินภูพานสกลนครบอก
แม่น
เราอยู่บ้านใด
อยู่บ้านโนนเจริญ
บ้านนู้นเจริญบ้านสวนสวรรค์นะครับเอิญ
เอากูไก่ ลูกสาวกลับ
โอ้จากอยู่สวนสวรรค์
มันมาเขาไล่สด
บ้านนู้นเจริญ
เดินทางปลอดภัยยังไงเราก็เจอกันอีกนะ ครับ ผมสู้
มันมา
เจอกันที่ไหนล่ะไอ
ๆ เจอกันที่งาน
ถ้าว่ามีหยังเฮ็ดก็ว่าเป็นคอสตูมก็ได้มันก็มีอยู่กันอยู่ในเสียงร้องเสียงล้ำคือกัน
อันนี้กระทะอันนี้กระทองอย่างนี้
มาซึม
มีมาหลายแถบ
มาซึมซับเอาซะก่อน
ยักจอแน่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวช่องนี้จะเปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วนะ
โอ้ยเนาะ
แมน
นั่นสิล่ะ
รีตัวเนาะ
ดาวนนศิลา
แต่ว่ารีตัวนี่ก่อนนี่ก็เต้นบ่ได้คือกัน
มีคลิปนะ
ดาวนนศิลาอายกล้อง
ตีตีไปซ้ำวงไม่เห็นตีสันม่านตีคือจังไหน
นี่ล่ะ
เบิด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 ข้างแล้วมัน
นั่นมาสอบมันกินไม่หลายหรอกมันกินนักเครื่องมาแล้วปิ้งจีนนะไปกินปิ้งจีนเลย
ไปกินปิ้งกินมาแล้วไปกินปิ้งเกียน
ร้อยกินของเขา รสเด็ด
เมืองก่อนมีแต่ผู้ใส่มือได้ยังนี่
เออก็บ่ได้ว่าหยังได้ล่ะ
พี่แบงกับเขาว่องน้ำบัดนี้
เอ้ยเป็นตาแซ่บแท้
ผมมองไม่ค่อยสมกันเลย
แมนบอสอบเอาทำนี่ละค่ะสมกว่าสมแดงสมอยู่แกนอะ
เขียนมันคือ
พระเอกแบ่งลอยกิน กินสามจานกับ
อืมสมอยู่
กินด้วยได้ไหม
อุ้ยพอกูไปตำบอก
อืม
อุ้ย
หาถ้วยไปแบ่งสิค่ะ
เมียอยู่พี่สองคน
ปาด
ยังไงก็ตามมาให้บอก
อืม
อ้าวขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับที่ตามมาให้น้องมานะ
เมียนางอยู่สองคนแล้วบ่ต่ำมาอยู่สาย
น้องมานะรับจบ
เมียนั่งอยู่นี่สองคนที่พ่อบางกันจังไดวะ ไอ้นี่บอกอุ้ยสามนั่นน่ะเคยเห็นบอ
แรงมาก
ผมมองกันยังเสียบคือเก่า
เป็นไดแสบ โหเด้อคลิปก็อยากทายกินก็อยาก
เอาแล้ว แล้วตังหูเมื่อวานไปไหน
กำลังกินกำลังกิน ฮะ
มันตำมังว่าของมังม่วง
อันหอยๆนะบ่
เออ
มันคือบ่พี่ยานพี่ใส่บ่คือไปเรียกว่าถอดออก
คือ คือใช่คือคือเฮ้ยว่าสันหนูสิสังเกตฮะ
คือบ่
บ่ต้องถามเลยตุ้มหูเข้าไปในห้องเห็นแผงตุ้มหูเลยประมาณร้อยกว่าอัน
ของเมื่อไหร่ของพี่
ยุ่งยากที่มากตาตาเนี่ยใส่ตุ้มหูอยู่อุ้ยมาสิ
ติ
อุ้ยอันนี้ไม่เข้าเลย
แมทบอ
พี่จอไปทางละสามอันพุ่นมันก็ต้องใส่
เปียงเหลว
มันมีหมองใส่แล้ว
ทายคลิป
มันหาหมองใส่บ่ได้แล้ว
ขาดช่องพี่อะพี่กวนได้เนี่ย
เออบัดนี้ตำบักหุ่งกับอัน
แซ่บ บ่งบอกถึงความแซ่บ
ไม่ อันนี้มันก็สิติดมานำเด้อบัดคันกินตำบักหุ่ง
อืม
อันเปียงบักที่เปียงบักนาวก็สิติด
แจ่วบักแตงโมแซ่บเนาะ
พี่แบงค์เขากินตำบักฮุง
เออ
แจหมักม่วงยังมาแจหมักแตงโมบ่ได้ใส่
ยัง
แจ่วบักแตงโม
ตำบักฮุงนี่ กินบักม่วงถามหาเจียมบักแตงโมอยากกินตำบักม่วงไหม
ทำได้ครกเดียวได้แบบนี้ทำได้ครกเดียวครกที่สองจะเป็นแนวไหม
ใส่หลายอยู่บ่ผงชูรส
เฮ้ยอะไรเห็น
ใส่หลายอยู่บ่ผงชูรสนี่
บ่หลายดอกทับพีนึงนี่ล่ะ
บ่หลายบ่กิน
มาหันกินตำบักหุ่งน้ำเขา
บ่หลาย
คนประเภทนี้ตำหุ้งใส่บหลายบ่ใส่
ใส่หลายแซบหลายใส่หน่อยแซบหน่อย
เดอะซีด
ใส่หลายลวงหลาย
เดี๋ยวซีด
ป้าเขาไปเอาเขา
ใส่ลายล่วงลาย
เออนะ
อันมันจะเม็ดก่ออยู่เม็ดบักพริกมันไม่อย่างเด้
เนี่ยมีเนื้อใส่เอาใส่
ของสุรสมันไม่เขา
นี่เอาน้ำเนี่ยนี่
มันเอาวงบอกถึงความนัว
เอาเอาถุงน้ำออก
ใส่หลายเสียบหลายใส่หลายกับล่วงหลายคือกัน
อัน
พี่จูไปตัดเมื่อกี้ออกนะ
ได้ลงคลิปตอนใด
เขาไม่ให้ซิดใช่ไหม
มันบ่เห็น
ได้ลงคลิปตอนใด
เห็น
พี่มันบ่เห็น
ได้ลงคลิปตอนใดนานบ่มือแรงมาจังไดลง
เป็นหยัง บ่ก็ลงเลย
มือแรง
ลงเลยไปยัง
มันไม่อย่างดอกเน็ตบ่ถึง
แม่น
เน็ตเท่ากับบ่ถึง
คันเน็ตมันช้ามันก็ลงบ่ได้
เห็นมอไทยลงมานะตอนพักผ่อนมอหนูไปลงคลิปได้อีกทีเกือบเที่ยงคืน
เดี๋ยวบอกแม่แม่ๆไปดูให้นะ
แม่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 มาดูแบบ แล้วก็มีแต่แบบ FC น้องมานะ FC ฮักแพงแบบ
อุ้ยหล่อครับ
แมนคือกัน
จะพูดต่างหากแม่
โอ้ยกินตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บให้พี่น้อง มากหลาย
ถ่ายมานะถ่ายฮักแพงผู้ ใส่มือก็ได้ดอก
ขอบคุณครับ ถ้าใส่มือเดี๋ยวอยู่เฮายานเฮามาสีตาหั่นนี่แหม่ไม่สิแสบตาไม่สิให้
กะ
อิหยังเกาะ
งากงาก
สิบละ
หูมาแม่นติ
กูตา
โอ้สิมาสีเองโอ้ย
สีตา สี
เอา
หายเลย
เอิ้นว่าสีมันก็บ่ผิดเด้เนาะ
เออ
เออเออ สีตัวก็จะ
เอ้า
เอาได้แล้วได้นี่
สีตัว
เกิดอะไรขึ้นเมื่อเอมี่ทำอัน
อุ๊ยความเจอคน
เออ
บักพริกแต่ตาน้องมานะเออ
เอาติ
เอา
ติ
คอนเทนต์หนึง
เครียดอิหยังให้กันวะนี่
บ่ เอาติเอ
เออ
อ
ให้เราวะเนี่ย
แม่แม่จังดา
เขากล้องแล้วฟังคุณเขากล้องแล้ว
แม่แม่จังดา
พี่เอมี่จะว่ายัง
เขากล้อง
พี่เอมี่จะโดน FC ว่ายังไงบ้า
เออ พี่น้องบ่บ่
อุบัติเหตุ อาบอยูน้ำก็ได้
อย่าอ่านแต่ปกเด้อพี่น้องเบิ่งคลิปนำ
เกิดเหตุแม่นเกิด
เพียง
ก็อาบอยู่เด้
เหตุย้อนบักม่วงเปียง
เอมมี่ทัวร์ลง
ก็อาบอยู่เด้
นี่
เลย
แต่ว่าสองมือทีเดียว
เอมมี่จะโดนทัวร์ลงไหม
เด็กหน่อยซิม
อุ้ยน้องมาน้องเอมี่รู้สึกผิดเมื่อทำบักพริกใส่ตาน้องมานะ
อ้าว
ไม่ยัง
ได้ถ่ายรูปไปบักพริก
เฮ็ดปก
ไปกับลูกที่ด่าไปสื่อ
เห็นไหมดูอ่านไหม
โอ้ยเรื่องไหนก่อนเมื่อกี้นี้
ป้าต้องมานะกินตำหยัง
ตามบักฮงครับ
หนูคือว่าตำหมูม่วงตัวเราเนี่ย
มากินอะไรกัน ฮะ
ปรากฏว่าเบอร์ไวแห้ง
มานะอยู่นี่มานะอยู่เป็น
พี่น้อง
โอ๊ย
โอ้ยเบาอีมันหังหักกู
ไปยิงมาเตีย
เออว่ะนะล
ไม่เป็นไรของหนู ของหนูยังไม่ได้อันนี้ของหนูถ่ายได้
มันสิฮักบ่
อุ้ยไอ้กวนมันน่าเกลียด
มันสิฮักบ่
ฮัก
ลืมว่าของเจ้าของ
โอ้ย
เปิดมาเลยน้องพลอยไม่กลัวเพลง
เสียงขาวอยู่
จริงบ่มีอันบ่มีอันนี้ก็ติด
อยากเข้ามากินจ้ะ
ไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหมอะ
นั่นน่ะถุงน่ะแปลมานั่นไอ้กับกันไก่นั่นแปลมากินนั่นน้ำมันการไก่ดอกไก่ใต้น้ำยัง
โอ้ยอยากกินน้ำ
ไม่ไป
เอฟซี
ที่ไปล้างมือก่อน
ว่าแล้วว่าได้ลูกเสียมากวะ
อะไรนะ
อ้ายอุ้ยหลงกดน้ำเอ้ย
โอ้ย
น้องมานะเหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่ครับแต่ก็สู้เหมือนเดิม
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆคนที่มาใหม่ไหม
อยากจะฝากนะครับ เพราะว่า คนเฮาเนาะเกิดมามีอย่างซ้ำกันเนาะแต่ว่าบางทีเราไม่มีพื้นฐาน บางคนก็อาจจะท้อแท้แต่อย่าเพิ่ง
บางคนเต้นเก่งสอนบ่ได้บางคนสอนได้เต้นบ่ได้
แม่นบางคนร้องได้แต่เต้นบ่ได้บางคนเต้นได้แต่ร้องบ่ได้ความสามารถคนเรามันมันแตกต่างกันเราต้องหาหาความสามารถของเราให้เจอเรามักสิ่งใดเราโอเคกับสิ่งใด
อืม
อืม แต่ว่าจั่งใดความพยายามก็บ่เคยเนรคุณผู้ใดกับทุกความดีเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคน อืมฝากเป็นกำลังแรงใจสิ่งสำคัญคือกำลังใจเนาะแม่ๆก็เพราะว่าเขามาเฮ็ดอาอาชีพที่เจ้าของมักมาเฮ็ดให้ได้เลี้ยงครอบครัว มันอาจจะช้าแหน่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆนำแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าของนำขอบคุณพี่ๆที่คอยสอนคอยบอกผมมาตลอด เต้นเต้นเราไม่ได้เหมือนเพื่อนเราก็ต้องสปิริตในตัว
อืม
เขาบ่ได้เขาก็ต้องขยันซ้อม
เองเพิ่มขึ้น แม่น
แล้วแล้วน้องมานะมีความรู้สึกยังไงที่เห็นเพื่อนคนที่อยู่ในกลุ่มของเรา อยู่ในเวรของเราได้ออกไปได้ได้ได้เดินออกจากบ้านสาวน้อยเพียงแบมีความรู้สึกยังไง ในวันนี้มีหนึ่งคน
อ่า ไม่เพิ่นว่านี่แหล้ว แต่ว่ามันก็รู้สึกใจหายเนาะว่าเหมือนก็ต้องลิโตนน้องอยู่เพราะว่าน้องก็ก็ก็มาเฮ็ดมานำเราเนาะเวียนก็เบิ่งกันไปก็บอกกันไป บอกมาตลอด แต่ว่าน้องก็สิพยายามที่สุดแล้ว แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางของน้องจริง ๆ แต่ว่าก็บอกน้องไปแล้วว่า ถ้าเดินในเส้นทางใดก็ขอให้ ให้เจอในเส้นทางที่เจ้าของมักก็สู้ต่อไปเราบ่มักปีนี้เราไปเราไปเก็บประสบการณ์ไว้ก่อน ผมบ่เคยเต้นเลยนี่ ปีเมื่อกี้นี่ ผมก็มาเต้นแล้วก็จั่งเต้นได้แต่ว่าบางคนที่เต้น เต้นไว้ปีเมื่อกี้นี้แล้วก็บ่ได้คิดว่าสิบ่บ่ได้ว่าสิมีประสบการณ์ที่เก่งปานนั้น บางคนร้องเพลงได้แต่ว่าย้ำบ่ถูกดนตรีก็มี
อืม
นี่ เต้นบ่ถูกดนตรีก็มี มันต้องนับห้องใดวะ มัน
อืม
การร้องเพลงกับการเต้นมันมันก็แตกต่างกัน แต่ว่านักร้องเนาะนักร้องขาดแดนเซอร์ ขาดอาจารย์นักดนตรีก็ไปด้วยกันไม่ได้
ใช่
แม่นครับผม
แดนเซอร์ขาดนักร้องกับนักดนตรีก็ไปกันไม่ได้ ทุกอย่างสำคัญหมดขาด costume หรือว่าใครก็แล้วแต่ครูฝึกด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครูฝึกด้วยเนาะนี่แหละมันคือกำลังแรงใจอีกอีกอันหนึ่งผมคิดว่า
กินตำบักหุ่งต่อบัดนี้
แล้วแล้วแล้วน้องมานะมีความรู้สึกยังไงที่เมื่อวานนี้ เราได้อยู่ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินโชว์
รู้สึกว่าปรากฏการณ์มันมันบ่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้
อืมแม่น
ไม่เคยเจอ
มันต้องมีเนาะ
แต่ว่าก็แบบ เราเราเรามามามาประจบกันเนาะมาประจบกันแล้วมันแบบ เออเฮาก็อยู่แบบ มันเป็นเวลามันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นอิหยังเนี่ย
มาก
เป็นระบบระเบียบ
อืม
แล้วก็สิ่งสิ่งที่เราเคยคิดกับสิ่งที่หลายคนที่ยังคิดไม่ถึงว่ามันทำได้จริงเหรอ กับที่ว่าสาวน้อยไม่แพงกับสาวน้อยระเบิดโชว์จะอยู่ด้วยกันแล้วเวลาซ้อมซ้อมยังไง อืม แล้วทีนี้เมื่อวานนี้เราทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ผม
อืม
ว่าเราเป็นครอบครัวเพชรเป็นครอบครัวสาวน้อยเพชรแพงเราอยู่ร่วม
ทำได้
ฮัก
กันโดยมีสันติภาพ
รักกันจริง ๆ
ครับผม
คือแบบ โอ๊ย มื้อนี้ โอ๊ย นี่เด้อ วงสองมาซ้อมตอนนี้ วงหนึ่งมาแบบนี้ แต่ว่าพวกเรามาตรงเวลาอยู่นะ
ครับผม
ตรงเวลาแบบสปิริต อันนี้บ่ได้ญ้องซุมเราเดะแต่ก็รู้สึกว่าสปิริตค่ะ
ไม่ใช่แค่ตรงนะมาก่อนเวลาด้วย
แม่น เราก็พยายาม
ไม่ ปีนี้ทุกคนตั้งใจจริงๆไง
ตั้งใจจริงๆแม่
ตั้งใจแบบแห้ง
แล้วแล้วเราสามารถแกะท่าได้เร็ว แกะแกะท่าได้เร็ว น้องมานะก็เก่ง
มันครับ
ครับผมน้องมานะก็เก่งเรื่องของเราเป็นเรียนวันเสาร์
กัน
เนาะนะครับ ผม อาจจะไงก็นะครับ ผมฝาก FC นะครับผมฮักนั่นหน่อยแต่ฮักนั่นดนครับพี่น้องครับสุดท้ายท้ายสุดครับผมไม่อยากมาฝากตอนกับพี่น้องสุขที่มันสู้มันก็ไม่กับความเจ็บจะได้ความไข่อย่าให้มีนอนหลับก็ได้เงินหมื่นครับนอนเต็มก็ได้เงินแสนครับผมเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนครับ ผมจงจอบภาพสุขใจ
สวดสู้
บ๊ายบายค่ะ
ก็ต้องก็ต้องปิด